ใครอยากได้กันแดดผิวแบบ Glass Skin นะคะ ต้องตัวนี้เลยค่ะทุกคน ครีมกันแดด สามหกห้า Glowing Sunscreen มาแบบ no spon เลยนะ ส่วนตัวก็คือใช้แล้วชอบมากๆ ชอบจนอยากป้ายยาทุกคน เนื้อกันแดดตัวนี้นะคะ เป็นสีครีม เนื้อจะเข้มข้นมากๆเลย เดี๋ยวมาท้าให้ทุกคนดูกันเลยนะคะ ว่าตัวนี้ก็คืองานผิวแบบจึ้งจริง ตัวนี้นะคะกันแดดได้มากถึง SPF ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกกันเลย เนื้อเขาเข้มข้นมากๆนะ แต่เกลี่ยง่ายมากเหมือนกัน ตอนทาก็คือไม่เป็นคราบนะคะ หรือว่าทิ้งคราบเลยนะตัวนี้สำหรับตัวนี้นะคะ เป็นกันแดดได้ทั้ง ยู วี เอ และ ยู วี บี กันเลย นอกจากจะเป็นกันแดดแล้วนะคะ เขายังมีส่วนผสมของสารบำรุงที่ช่วยให้ลดเลือนฝ้ากระและจุดด่างดำได้ดีมากๆ หลังทานะคะ ก็คือผิวฉ่ำมากๆ แบบงานผิว glow สุดๆ ผิวดูสุขภาพดีมากๆเลยค่ะทุกคนตอนนี้ ลงผิวก่อนแต่งหน้าก็คือเลิศมากๆเลยนะ ตัวนี้นะคะช่วยให้เครื่องสำอางติดทนนานขึ้นด้วย สารสกัดตัวนี้นะคะ คือคัดแบบพรีเมียมมาเลย ผิวบอบบางใช้ได้นะคะ ตัวนี้บอกเลยนะคะว่าถ้าใครเห็นตะกร้าใต้คลิปนะรีบกดสั่งเลย คือของหมดไวมาก หาซื้อยากมากๆเลยนะคะ ของกำลังเป็นกระแสเลยนะทุกคน รีบเลยนะ ต้องลองเองถึงจะรู้ค่ะ